เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครม.ก็ได้เห็นชอบการจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษกับผู้สูงอายุนะฮะเพื่อบรรเทาผลกระทบค่าครองชีพนะฮะอันนี้ก็ปีการปรับจำนวนเงินสำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขึ้นนะฮะ
ค่ะ
จะเป็นเท่าไหร่แล้วก็มีรายละเอียดอย่างไรครับพูดคุยกันครับกับท่านรองอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุท่านบุษยาใจสว่างครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านรองอธิบดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตเรียนสอบถามท่านรองในเบื้องต้นก่อนเลยนะคะ อยากให้ท่านรองเล่าถึงรายละเอียดของมาตรการที่ครม.เคาะกันมาล่าสุดนี้เป็นมายังไงกันบ้างคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ก็ เอ่อ เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะคะ ว่าสถานการณ์โรคระบาดโควิดไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ ก็ส่งผลต่อการประกอบอาชีพนะคะ การมีงานทำ แล้วก็รายได้ของประชาชนน่ะนะคะ แล้วก็ เอ่อ ผนวกกับเรื่องของวิกฤตน้ำมันโลกนะคะ ก็ค่าครองชีพต่างๆก็ได้สูงขึ้นนะคะ
ค่ะ
เอ่อ ประเด็นนี้เนี่ยทางรัฐบาลนะคะ ก็ตระหนักถึงปัญหานะคะ แล้วก็ได้พยายามหามาตรการนะคะ เพื่อช่วยเหลือประชาชนนะคะ ซึ่งมาตรการหนึ่งที่คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบนะคะ เพื่อช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบาง ก็ได้แก่กลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกรมกิจการผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ เอ่อ โดยกำหนด เอ่อ อนุมัตินะคะ เห็นชอบการจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษแก่ผู้สูงอายุเพื่อบรรเทาผลกระทบจากค่าครองชีพนะคะ ก็ทางคณะรัฐมนตรีได้อนุมัตินะคะ ให้เงินพิเศษดังกล่าวนะคะ จำนวน สิบล้านเก้าแสนสี่หมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบหก คนนะคะ ก็คิดเป็นงบประมาณทั้งสิ้น แปดพันสามร้อยแปดสิบสอง ล้านเศษๆนะคะ ก็เป็นการช่วยเหลือ
ครับ
เอ่อ พิเศษแก่ผู้สูงอายุเพื่อบรรเทาผลกระทบจากค่าครองชีพค่ะ
ครับแล้วผู้ที่จะได้รับเงินตรงนี้เข้าเกณฑ์ตรงนี้นี่ต้องอายุเท่าไหร่อย่างไรครับ
ค่ะ ในประเด็นของเกณฑ์ในการช่วยเหลือนะคะ กระทรวงเนี่ยได้กำหนดมาตรการจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุนะคะ เอ่อ โดยพิจารณาจากกลุ่มเป้าหมายจากฐานข้อมูล เอ่อ ผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะคะของกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ของเมืองพัทยานะคะ เอ่อ เอ่อ ทั้งในรูปแบบของการจ่ายเข้าบัญชีธนาคาร การจ่ายเงินสดนะคะ เอ่อ ก็จะให้กับผู้สูงอายุในอัตราจ่ายเป็นระยะเวลา หก เดือน นับตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ
ค่ะ
โดยผู้ที่ได้รับเบี้ยยังชีพก็จะแบ่งช่วง เอ่อ อายุดังนี้นะคะ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีนะคะ ก็จะได้รับเงินจำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อเดือนค่ะ
อ่า อันนี้คือที่เพิ่มเติมถูกต้องไหมคะ
เอ่อ อายุเจ็ดสิบเจ็ดสิบเก้า ค่ะ เพิ่มเติมค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีก็จะได้รับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีก็จะได้รับ สองร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ แล้วอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปก็จะได้รับ สองพัน เอ้ย สองร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนค่ะ
ครับ
ก็ได้รับจำนวน หก เดือนค่ะ
อืมครับก็คือว่าผู้สูงอายุเดิมเนี่ยที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุแล้วก็จะได้ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยเฉลี่ยรายหนึ่งเนี่ยก็หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาทนะครับจะเริ่มเมื่อไหร่ครับ
เอ่อเราจะเริ่มจ่ายอะนะคะ เอ่อจ่ายเงินเงินครั้งนี้ก็จะให้ตั้งแต่เมษานะคะถึงกันยายน
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่จะเริ่มจ่ายครั้งที่หนึ่งนะคะ ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก็เป็นการจ่ายหลังตั้งแต่เมษาถึงกรกฎาคมนะคะ
ครับ
รวมจำนวน สี่ เดือนค่ะ
อืม
แล้วก็ครั้งที่สองเนี่ยเรามีแผนที่จะจ่ายวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะคะ เอ่อ เป็นการจ่ายครั้งที่สอง เป็นการจ่ายของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะแล้วก็ครั้งที่สามนะคะ ครั้งสุดท้ายจะจ่ายประมาณวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก็เป็นการจ่ายของเดือนกันยายนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็นจ่ายสามช่วงค่ะ
ค่ะ ทีนี้กลุ่มอายุที่เข้าเกณฑ์ก็คือต้องอายุครบ หกสิบ ปีขึ้นไปตามที่มีการสำรวจ แล้วถ้าเกิดมีกลุ่มหนึ่งที่ อ้าว เขาอาจจะครบ หกสิบ ปี แต่เป็นปลายปีอย่างเงี้ย อันเนี้ยเขา เขามีสิทธิ์ได้รับไหมคะ หรืออย่างไร เรา เรามีวิธีการนับเกณฑ์ในการที่จะเข้าสู่กลุ่มผู้สูงอายุและได้รับเงินตรงนี้ยังไงคะ
ค่ะ ก็คุณสมบัติของผู้ได้รับการช่วยเหลือพิเศษนะคะ เงินพิเศษเนี่ยนะคะ ก็จะต้องเป็นผู้ที่มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพสูงอายุณเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อืม
ต้นไปนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเอ่อมีสิทธิ์เอ่อในช่วงเอ่อพฤษภามิถุนากรกฎาคมก็สามารถเอ่อไปลงทะเบียนรับสิทธิ์เบี้ยยังชีพ แล้วก็จะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษครั้งนี้ด้วยค่ะ
อืม แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเกิดปลายปีอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะยังไม่ครบ
เกิดปลายปีค่ะ ไม่ได้ค่ะ
อืม แต่ถ้า ถ้าเป็นในช่วงเวลานี้ที่มีมติกันออกมาว่าจะมีการจ่าย มิถุนากรกฎาอะไรตรงเนี้ย ยังสามารถที่จะ อ่า ไปลงทะเบียนเพื่อที่จะรับได้ ถูกต้องไหมคะ เพราะเขาเพิ่งครบ หกสิบ สมมติอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม ค่ะ ทีนี้เขา เขาจะต้องไป เอ่อ สมัครไปติดต่อลงทะเบียนผ่านช่องทางไหนคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเพิ่งจะครบ หกสิบ ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องไปติดต่อช่องทางไหน
อ๋อค่ะ เอ่อ ก็การให้เงินช่วยเหลือพิเศษครั้งนี้นะคะ ก็เป็นการให้สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ย ก็ช่องทางที่ เอ่อ จะไปติดต่อขอรับเบี้ยยังชีพก็เป็นช่องทางเดิมๆที่ทางองค์กร เช่นเช่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ที่ตนเองอยู่อาศัยนะ
ค่ะ
ครับ
คะถ้าพักในกรุงเทพมหานครก็ที่สำนักงานเขตนะคะแล้วก็เมืองพัทยาค่ะ ก็ไปตามที่ เอ่อ องค์กรปกครองท้องถิ่นที่ตัวเอง เอ่อ อยู่อาศัยในชุมชนนั้นๆนะคะ
ครับ หมายความว่าผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปเนี่ย ถ้าอยากจะใช้สิทธิ์นี้เนี่ยต้องไปติดต่อสำนักงานเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในภูมิลำเนาของเขาก็คือในทะเบียนบ้านของเขาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ครับ มีข้อยกเว้นไหมครับว่าบุคคลประเภทไหนที่ไม่สามารถรับเบี้ยยังชีพได้ครับ
บุคบุคคลที่ไม่สามารถรับเบี้ยยังชีพได้เอ่ออันนี้ตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทยนะคะเกณฑ์ของผู้รับเบี้ยยังชีพก็จะเป็นบุคคลที่อายุ
ครับ
หกสิบ ปีขึ้นไปอ่ะนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ก็สามารถที่จะไป ลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพได้ตามเอ่อตามหน่วยที่ได้ได้เรียนไว้แล้วอ่ะนะคะ
อ่
ครับ
ก็
าค่ะ
ครับข้ารา
ของระเบียบของกระทรวงมหาดไทยค่ะ
ข้าราชการบำนาญอะไรพวกนี้จะได้ไหมครับ
ข้าราชการบำนาญไม่ได้นะคะ เพราะว่าได้รับสิทธิ์ในเรื่องของบำนาญแล้วค่ะ
ครับ
อ่าก็คือถ้าเป็นผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์อื่นในการดูแลต่อเนื่องหลังจากนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าสู่ระบบของการได้รับเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุได้ถูกต้องไหมคะ
อืม
ค่ะผู้ที่จะได้รับเบี้ยยังชีพนะคะ ก็จะต้องเป็นผู้ที่มีสิทธิตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะอ่าก็ถ้าถ้ามีสิทธิ์ได้รับเงินบำเหน็จบำนาญของราชการหรือ
อืม
ค่ะ
อื่นๆก็ไม่สามารถที่จะรับเบี้ยยังชีพได้นะคะ
ครับอ่าแต่โดยหลักการแล้วเนี่ยสำหรับผู้ที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่แล้วเนี่ยตั้งแต่ เดือนตั้งแต่สิบเก้ากรกฎาคมเนี่ยเขาก็จะได้รับย้อนหลังเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับตั้งแต่เมษายนใช่ไหมฮะ
เมษายน ค่ะค่ะอันนี้ต้องต้องเรียนอย่างนี้นะคะอันนี้เป็นเงินช่วยเหลือพิเศษนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
สำหรับผู้รู้เพื่อบรรเทาปัญหานะคะ
อ๋อ
เราเราเราจ่ายให้กับผู้ที่เอ่อมีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพนะคะ
ครับ
เอ่อณเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเอ่อซึ่ง เอ่อจะเรียนให้ให้ทราบว่าเมื่อครบจ่ายครบนะคะเอ่อถึงเมษาถึงกันยายนเนี่ยนะคะครบเรียบร้อยแล้วเนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยก็เอ่อจะกลับไปรับเบี้ยยังชีพเอ่อ เช่นเดิมอะนะคะ
ตามเรทเดิมที่ที่เคยได้รับกันไป
ครับ
ตาม
อืม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับอ่าตรงนี้ถ้าผู้สูงอายุเนี่ยเขาบอกว่าฉันยังไม่ได้รับเงินหรือว่ามีปัญหาตรงนี้เนี่ยเขาจะต้องทำยังไงครับ
อ่าค่ะค่ะถ้าถ้าผู้สูงอายุนะคะเอ่อถึงเกณฑ์แล้วแต่ยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษตรงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะแล้วก็กรุงเทพมหานครสำนักงานเขตนะคะแล้วก็เมืองพัทยาตามภูมิลำเนาที่ผู้สูงอายุนั้นมีสิทธิ์ได้รับสิทธิ์นะคะ เอ่อก็มีหมายเลขโทรศัพท์นะคะเอ่อถ้าเป็นของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะคะก็ศูนย์ สอง สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะคะ เอ่อเมืองพัทยา ศูนย์ สาม แปด สอง ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ
อืม
ครับ
กรุงเทพมหานครนะคะ ศูนย์ สอง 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 หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ถึง หกเก้า นะคะส่วนในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะก็สามารถที่จะโทร แจ้งปัญหาได้นะคะที่ศูนย์ช่วยเหลือสังคม หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณท่านรองอธิบดีมากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ